สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดสิชลนะครับ อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ <coughs> วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมา ชมทะเลนะครับ แล้วก็ ชมภูเขา ที่นครศรีธรรมราชนี่มีครบทุกอย่างเลยนะครับ น้ำตกทะเลภูเขาโอ้ น่าค้นหานะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ นี่ครับก็จะมีเรือ ลากกันเข้าไป เป็นในหมู่บ้าน แม่น้ำอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นทะเลอ่าวไทยนะครับ ตรงนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเราชมทะเลสักหน่อย แล้วเราก็จะเดินทางต่อนะครับผม โอ้นี่ครับปูทรงปูเสือกิน ส้มตำกันโอ้เขาท่าไป นี่ครับผม เดี๋ยวพาไปชมทะเลนะครับ นี่นะครับ ทะเลปักใต้นะครับผม สิชล เมื่อกี้เราไปทางไอ้ ท่าศาลามามันทะเลมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าอย่างนี้มันก็ พอได้รับได้อยู่ ก็สวยครับ พอดีท่าศาลาก็ขี่เลียบชายทะเลมา หลายสิบกิโลนะครับ วิวมันเป็นล้นๆไงไม่รู้ แต่ว่าอย่างนี้มันเป็นแอ่งเป็นอะไรอย่างนี้มันก็ สามารถมองเห็นวิวได้ อย่างเงี้ย น้ำซัดฝั่งอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปกันนะครับผมแล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ส่วนใครจะมาก็เขาจะมีร้านค้านะครับ ขายอยู่ตรงทางด้านนู้นนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะหลายร้านเลยครับ แล้วแต่จะเลือกกินกันเลยนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับ